ครับ
งูเกี่ยวรถบ่าวเฒ่าบัดนี้มีผู้เฒ่า เดี๋ยวสิไล่ลงให้ดอกว่าซั่น
ครับ
อืม
อุ๊ย ฝันคล้าย ๆ บ่าวเฒ่าเนาะ
อืม
ฝันเห็นงูอีกแล้ว
ครับ ฝันเห็นงู
ศูนย์
เกี่ยวกับรถ เกี่ยวกับผู้เฒ่า
อ่า
ลดลงไปมั้งเท่าไหร่
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกทุกท่านนะครับ ผมมาพบมาพอกับดอนล่ามือนี้วันที่ 10 เมษายน พศ 2566 พี่น้องนะครับ ตอนนี้นะครับดอนล่าอยู่กับพ่อช่างคมนะครับ พี่น้องมาตามตัวเลขแนวทางของคุณพ่อเพื่อนพี่น้องนะครับ ผมได้ยินว่าคุณพ่อเพื่อนฝันดีนะครับ ผมเดี๋ยวไปถามคุณพ่อเพิ่นเบิ่งกันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะนะครับว่าคุณพ่อเพิ่นฝันว่าจังไดแล้วตัวเลขแนวทางเพิ่นที่ย้ำให้ตัวใดพี่น้องนะครับ ผมมาติดตามรับชมรับฟังไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ผม คุณพ่อสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ครับผม
มันไผขับรถมา
ครับ <laughs> มื้อนี้มาเป็นคนขับรถให้เพิ่นครับมื้อนี้
อ๋อ
ครับ
ใครอยู่มีคนส่วนตัว
ครับ
สร้างเต้า
ขับรถให้
อ่า
เอาคุณพ่อคือว่าฝันแล้ว
ฝันเมื่อคืนนี่
ครับ
ไปจัดตัวนี้มานี่นี่ห้าศูนย์
ไปจัดหาศูนย์มาแล้วบ่
อ่า
จัดมาแล้ว
ปาดเดี๋ยว
ฝันว่าไอ้
ฝันว่าไงคุณพ่อ
งูเกี่ยวรถเบาวเถ่า
ปาด
อ่า
รถเบาเท่ากับห้าห้าห้าศูนย์ห้า
ห้าศูนย์
อ่า
สามโตครับ
สวัสดีครับคุณพ่อ
ห้าสามตัว
แล้วก็ศูนย์ตัวหนึ่ง
ครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ครับ
งูเกี่ยวรถบ่าวเฒ่าบัดนี้มีผู้เฒ่า เดี๋ยวสิไล่ลงให้ดอกว่าซั่น
ครับ
อืม
อุ๊ยฝันคล้ายๆบ่าวเฒ่าเนาะ
อืม
ฝันเห็นงูอีกแล้ว
ครับ ฝันเห็นงู
ศูนย์
เกี่ยวกับรถเกี่ยวกับผู้เฒ่า
อ่า
ลดลงไปมั้งเท่าไหร่
ไอ
มีการลดลงไปอยู่บ่
อยู่หน้าบ้านบ่าวเฒ่าล่ะรถคันดำเพิ่นจอดอยู่หน้าบ้านงูสิเกี่ยว
ครับ ครับผม ครับ
สิขึ้นไปเกี่ยวรถเพิ่นนั่นล่ะ
อ๋อครับผม
บัดนี้ผู้เฒ่าก็นั่งอยู่ดากรถนั่นล่ะ
ครับ
เดี๋ยวสิไล่ลงให้ดอกพอสร้างคมมาซั่น
ครับ
อ่า
ป๊าด
ไอ้ผมไปซื้อตัวนี้มานะ
ครับ
50เพื่อลอตเตอรี่มา
อืมจัดมาแล้วจัดไปล่ะ
จัดมาแล้ว
ป๊าด
สังคมจัดไปจัดไปนะลอตเตอรี่
อย่างไรก็คู่หนึงหั่นล่ะ
อ๋อคือหนึ่งพอได้ลุ้นเนาะ
อืม ตามพอได้รุ่น
อ่า
ครับ
บาดนี้
คือตามกำลัง
เออก็เลยอั่นเอ้าคือฝันจังซี่บ่าวเฒ่าก็จนตกใจเนาะ
ครับ
อือบ่าวเฒ่าก็ว่า โอ้มีผู้เฒ่าคนหนึงอยู่หั่นอีหลีว่าซั่น
ครับ
อ่า
แม่นครับผม
อ่า อยู่บ้านเพิ่นนะ
ครับ เพิ่นเคยเว้าให้ฟังอยู่
โอ้มันก็มีโอ้ผู้เฒ่ากับคนรักษาอยู่หั่นน่ะเนาะ
อ่า
ครับ
มันก็ต้องมีแน่ล่ะ
ครับ
สิขึ้นไปเกี่ยวรถเพิ่นล่ะผู้เฒ่าก็เลยไล่ลง ผมก็เลยมาจะใดก็ต้องเป็น950คิดว่า
ครับ
อืม
งูนี่ งูตัวใหญ่บ่พ่อ
บ่เก้าก็เจ็ด
ครับ
อ่า
งูตัวใหญ่บ่พ่อ
ใหญ่เลยส่ำกระติกน้ำ
ป๊าด
อ่าดำปึ๊ด
งูใหญ่นะครับผม
ครับ
อ่า
ตัวบักใหญ่เลยบ่
ก็เลยอั่น ฮะ
ตัวบักใหญ่คักอีหลีบ่
อ่า
ครับ
ผู้เฒ่าก็เลยบอกว่าโอ้เดี๋ยวสิไล่ลงดอกว่าซั่น
ครับผม
อ่า ไอ้
อืม
บ่าวฟังเว้าสู่บ่าวเฒ่าฟังบ่าวเฒ่าจนตื่นเนาะ แต่ผมยังตื่นเด้
บ่ โอ้ แปลว่าบ่าวเฒ่ามาแล้วตัวนี้
มาแล้วมาแต่มื้อเช้า
ครับผม
อืมว่าเฒ่าเขามา
คนคิงลุก
ครับ
เช้าแสดงว่าไปพูดอีก
เลยนะครับ
อา
นะ
ครับผม
อืม
ขึ้นมาเรียนทางนี้แล้ว
อื
อา
ครับผม อ๋อ นะครับ
ฮ้วย
FC บอกให้มาอัปเดตสถานการณ์พ่อ
ครับ
ว่าพ่อได้ฝันอิหยังบ่
อืม ครับ
นะครับผม
เพิ่นว่าได้มักตัวมักเนาะเด่นตัวมัก
ครับ
ไอ้ผมก็ไปเอาอันนี้มาแล้วก็เลยฝันนะ
ครับ
อืม
อ๋อเอามา
ไปเอาตัว 50 นี่บ่พ่อ
ครับ เพราะว่าชุดนี้บ่ทันได้หนักตัวเดียวนั่นนะ
ครับผม อืม
ไปหนักแต่อันอื่น
แสดงว่าเอาสูตรสูตรหนึ่งมามาเลยแมันบ่สังคมวันนี้คิดว่าสูตรหนึ่งแม่นแน่นอน
อา
มาแน่นอน
แม่นแน่นอน มาแน่นอน
ครับ
บัดนี้ แม่หมูเลยว่าเทิงแม่หมูพร้อม
ครับ
มันสู้52ข้อยบ่ได้ดอกว่าซั่น สร้างคมว่าซั่นในฝันเด้
ครับ
เออแม่หมูก็มาไล่จั่งซี้ล่ะ
อ้อ
ครับ
อ๋อแสดงว่าฝันไปพ่อแม่นบ่
อือๆ เออ
ครับอ๋อ
ฝันพ่อ
ครับผม เชียร์ตัวเลขเจ้าของตัวนี้แม่หมู นะครับผม
จักแหล้วบ่รู้นำเพิ่นแหล้วจักเพิ่นเชียร์ตัวใด
ครับ
เออ
บ่เพิ่นมักหาซองซองหานี่บ่ติ
อืม
อืม
นะครับผม
สู้52ข้อยบ่ได้เพิ่นว่าจั่งซี้เนาะในในฝันนะ
ครับ
อืม
แต่สร้างคมจัดมาแล้ว50นี่มาฝันเลยแม่นบ่
ครับ ครับ
พอจัดมาปึ๊บนี่ฝันฝันเห็นงูเกี่ยวรถ
อา
บ่าวเฒ่าเนาะ
ครับ
ครับ
ทะเบียนรถบ่าวเฒ่ามันเนี่ยหาสามตัว
มี 5 3 ตัว แล้วก็ 0 ตัวหนึ่ง
แล้วก็ศูนย์ลงท้ายเห็นบ่
อืม
ครับผม
ศูนย์ตัวสุดท้าย
บัดนี้ผู้เฒ่า
งวดนี้มีผู้เฒ่าอยู่เรือนหลังนั้นนำบ่
ผู้เฒ่า
มาไล่ลง
ผู้เฒ่า สินั่งอยู่ดากรถแหละมาไล่หนีไล่
อ๋อสิไล่สิไล่งูออก
ไล่งูลง
ครับผม
อืม
อ๋อ นะครับ
ความฝันนะครับเนาะ
ในความฝันน่ะ
ครับผม
อืม
สังคมจัดมาแล้วคือหาศูนย์
ครับ
จัดหาศูนย์มาแล้วมาฝันนะครับเนาะ
ครับ
ฝันกับฝันตรงกับทะเบียนรถเป้าเถาหาศูนย์คือกัน
ครับ
อา
ห้าห้าศูนย์บ่
ทะเบียนสังคมสังคมตีไป
ทะเบียนรถเบาเถา
ได้เลขสามตัวคือเก้าหาศูนย์แม่นบ่
950กับงูก็750กับ950
อ๋องูใหญ่เนาะพ่อเนาะ
ครับท่านผู้ชมชอบนำกระตามนะครับเนาะนี่ก็เป็นเลขฝันของสังคมเนาะ
ครับ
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 ไปเกี่ยวเกี่ยวกับรถเบาเถาพอนะครับ ก็ได้หาศูนย์ตรงกันเลยนะครับเนาะ
ครับ
จัดมาเป็นสูตรสูตรสองบ่
อ๋อ ครับ
สูตรสองบ่สังคม
ตัวนี้
ครับ
เขียนไว้
สูตรหนึ่งตัวนี้
อันนี้สูตรหนึ่ง
ครับ ตัวนี้สูตรสอง
ข้างล่างนี่สูตรสองนะครับเนาะ
สูตรนี้เอามาให้เพิ่นแนมเบิ่งซื่อๆดอกครับ
ครับผม
อ๋อมา
ครับ
มาประกอบคือคือสูตรกันไว้พร้อม
อืม ครับ กันถ้าคือบ่มักสูตรนี้ก็มาเดี๋ยวแต่ FC สิมักสูตรหนึ่งหรือสูตรสองสิ
ครับ คุณพ่อถามหน่อยครับ
อืม
ครับ
ไอ้ FC ถามเข้ามาว่าเป็นหยังจั่งมักใส่ เขียนใส่ลังกระดาษ
อืม
อืม
ครับผม
มันนั่น
แฟนของใจแท็กซี่ของใจ
ใส่กระดาษน้อยมันตัวหนังสือมันบ่ใหญ่ตัวเลขน่ะ
อ๋อ นะครับ
อืมถ้าเขียนนั่นเขียนนี่ลงไปอีก
ครับ
ครับ นึกว่ามีเคล็ดอิหยังซั้นดอก
บ่บ่มีดอก
<laughs> นะครับผม
เป็นสไตล์ของสังคม
เออ
อ๋อ
มันหาง่าย
ต้องมีร่างกระดาษเท่านั้น
ครับผม
บัดสิไปหากระดาษขาวๆมาบัดลมพัดทัดบ่เข้าก็ขาดครับ
ครับ
ครับ
เพราะว่า
เสีย
มันอยู่นำใส่งานเนาะ
อืม อา
อ๋อนะครับพี่น้อง
ใส่งานมันต้องร่างกระดาษหาง่าย
ครับ
หายสงสัยแล้วเนาะบัดนี้เนาะ
ที่สุด
เออง่ายๆ
ครับผม
อันนี้คือมัดไปแล้วลมมาโลดบ่มีขาดบ่มีหลุดกระดาษอันที่
ครับ ครับ
มัดได้แน่น
แอดเอามาให้เขียนนั่นบ่น่ะ
ครับแผ่นน้อย
มันก็กระดาษอ่อนๆน้อยๆมันก็มัดไว้มันก็บ่อยู่มันก็ปลิวขาด
นะครับผม
อันนี้บ่ขาดเด้
ยังเป็นสูตรเก่าอยู่เนาะครับผม
ครับ
ๆสูตรเก่าแต่มีตัวเด่นเน้นแล้ว
เลข ของพ่อคมนะครับสร้างคมของเรากับสูตรหนึ่งสูตรสองคือเก่าแหละครับผม
ตัวตัวเน้นเลย สร้างคมเน้นสุดเลยคือหาศูนย์งวดนี้
ยังบ่เปลี่ยนแปลงนะครับ ยังเน้นๆคือเก่าครับผม
ไม่
เป็นโค้งสุดท้ายได้เลยบ่สร้างคม
ได้ครับ
หนึ่งห้ากับห้าศูนย์นี่
นอกจาก ครับนี่
คือสองคู่นี่เน้นไปเลย
ครับ
เน้นผมเน้นสองอันสองตัวเลย
ผมมั่นใจเลยว่างวดนี้ได้เฮ่แท้แม่นบ่สังคม
ครับผม
ได้เฮ่แน่นอนนอนเด็กสองชุดนี่เนาะ
ครับ ครับบ่ล็อกอีก
บ่ล็อกดอก
มันล็อกอยู่ในยังล็อกมันไว้
เอา
ล็อกไว้อยู่ในแขนไว้พร้อมครับผม
ล็อกไว้เสาดิ
ล็อกไว้เสาครับผม
เอานะครับ
เออ
เอานะครับ พี่น้องตามนี่ละนะครับ มาตามให้แล้วเด้อนะครับ คุณพ่อเพิ่นได้ฝันแล้วนะครับ ตามที่คุณพ่อจังคมได้เว้าในคลิปนะพี่น้องฝันเห็นงูบอกไงเลยนะครับ เลขก็ยังเป็นชุดเก่าชุดเดิมบ่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ อ่าชุดนี้เป็นชุดหลักเลยนะครับผมวิ่งหนึ่งกับศูนย์จับคู่ให้สี่คู่สี่ชุดคือเก่า
ชุดหลัก
ครับ
นะครับ ผมอันนี้เป็นชุด
ชุดสำรองเนาะ
อ่าชุดที่สองชุดสำรองนะครับ ผมหันผู้ใดมักชอบชุดใดนะครับ กับพิจารณาเป็นแนวทางชุดนั้นพี่น้องนะครับ ผมนี่ครับแคปหน้าจอไว้เลยตัวหนังสืออาจจะล่างๆในจักหน่อย
อืมเพราะว่ามัน
นะครับคงสีชัดอยู่เนาะพี่น้องเนาะนะครับ พิจารณาเป็นแนวทางกันแล้วกันนะครับ เบิ่งประกอบกับการตัดสินใจมักบ่มากก็จังตัดสินใจกันอีกครั้งหนึ่งโตเด่นโตเน้นตัวย่ำของคุณพ่อเพิ่นในความฝันคือหาศูนย์เด้อพี่น้อง
ครับ
นะครับ นอกนั้นก็เป็นชุดเก่าชุดเดิมนะครับ ผมสำหรับคลิปนี้ก็คงสีมีเท่านี้นะครับ ขอให้พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชม โชคดีรวยๆเฮงๆกันคู่ผู้สุคนเด้อพี่น้องเด้อนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าจนนะครับผมแล้วพบแล้วพอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับผม สวัสดีครับ
นี่ไงจ้ะ
ครับ ขอบพระคุณคุณหมอผมครับ ขอบคุณครับผม
ครับ